สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนสุทธิชา นะคะ วันนี้ก็มีต้นไม้นี้มานำเสนอคือเก่าพี่น้องจ้า อยู่ในตระกูลอโกนิมานะคะ แต่เป็นอโกนิมา เกล็ดมังกรเพิ่นว่า เป็นเกล็ดมังกรเพิ่นว่าจั่งซี้ ชื่อเพิ่นนะคะ สาเหตุที่เป็นหยังเพิ่นจั่งเอิ้นเกล็ดมังกร เพราะในหลังใบของเพิ่นน่ะพี่น้อง นี่ทางหลังใบของเพิ่นน่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งทางหลังใบของเพิ่นนะคะ นั่นเห็นบ่พี่น้อง ทางหลังใบของเพิ่นน่ะ ทางหน้าใบเพิ่นก็จะเป็นลายจุดคล้ายๆกันกับสาวน้อยปะแป้งนะคะ เพิ่นอยู่ในตระกูลเดียวกัน อยู่ในตระกูลเดียวกันพี่น้องจ้า นี่ทางหลังใบเพิ่นเห็นบ่ เป็นเกล็ดเป็นเกล็ด เพิ่นเอิ้นที่เพิ่นเอิ้นเกล็ดมังกรเห็นบ่น่ะ เห็นบ่ เพิ่นจะเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเลยทางหลังใบของเพิ่น นี่เห็นบ่นี่ นี่ นี่เห็นบ่เพิ่นเป็นเกล็ดเป็นเกล็ด นี่แหละสาเหตุที่เพิ่นเอิ้นเกล็ดมังกร เพิ่นจะมี มีแบบนี้ทุกใบนะคะ มีแบบนี้ทุกใบเลย เพิ่นจะเป็นไม้ประดับอยู่ในตระกูลไอ้สาวน้อยปะแป้งคือกัน คือกันกับสาวน้อยปะแป้ง คือกันกับไอ้แสงจันทรานะคะเพื่อนๆ แสงจันทราหรือสาวน้อยปะแป้ง เห็นบ่เพิ่นเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดคล้ายๆเกล็ดมังกรนี่ นี่คือสาเหตุที่เพิ่นต้องเอิ้นเกล็ดมังกร นะคะ เพิ่น เพิ่นจะเป็นใบที่แตกต่างหมู่ ใบเพิ่นจะบ่ค่อยพือออกพี่น้องจ๋า เพิ่นจะบ่ค่อยกางออกนะคะ แต่เพิ่นจะเป็น ไอ้ หุบหุบเข้าเป็นจั่งใดดอก เพิ่น เพิ่นจะ ส่วนมากเพิ่นจะโชว์เกล็ดเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นจะบ่โชว์ลายตรงใบนะคะ เพิ่นจะ เพิ่นจะโชว์ของเพิ่นเอาเองนะคะ ในเกล็ด ในหลังใบเพิ่นน่ะ ที่ ที่เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นไอ้ดอกเป็นดอกน่ะ เพิ่นจะโชว์ของเพิ่นเอาเอง ใบเพิ่นจะบ่ค่อยพือ บ่ บ่ค่อยกางออกอะนะ เพิ่นจะเป็นไม้อยู่ในตระกูลเดียวกันกับสาวน้อยปะแป้งหรือแสงจันทรานะคะ เพื่อนๆ ก็คือ ต้นไม้พวกนี้ ไอ้ยางของเพิ่นน่ะ น้ำใสๆที่มันออกมาจากใบของเพิ่นนี่ ในต้นของเพิ่นที่เรา ที่เราเอามีดไปตัด เพิ่นจะมีน้ำใสๆออกมา เพิ่นจะมีพิษนะพี่น้อง เพิ่นจะมีพิษ บ่ว่าจะเป็นน้ำที่ตกค้างอยู่ในใบของเพิ่นก็ บ่ บ่ควรจะ จะให้มันถูกมือหรือถูกผิวหนังเรา อย่าให้มันเข้าตาหรืออย่าให้โดนผิวหนัง เพราะมันจะเป็น มันสิเฮ็ดให้เราคันน่ะพี่น้อง มันจะเฮ็ดให้เราคันนะคะ เฮ็ดให้ระคายเคืองผิว อย่าให้โดนตา อย่าให้เข้าตาโดยเด็ดขาด เพราะมันอาจทำให้ตาบอดได้ มันจะมีพิษอยู่ในตัวของเพิ่นแล้วก็ควรระวังนะคะ บ่ควรจะเอาไว้ในที่หม้องที่มีเด็กน้อยแล่นเล่น อิหยังประมาณนี้นะคะ นี่ เพิ่นงาม เพิ่นงามก็จริงอยู่นะ เพิ่นงามก็จริงอยู่ แต่ก็แฝงไว้ด้วย ด้วยความอันตรายนะคะ แฝงไว้ด้วยอันตราย เวลาเราจะขยายพันธุ์เพิ่น เราจะไปตัดต้นหรือตัดแขนงเพิ่น กิ่งแขนงเพิ่นออกมาจะเอาไปปลูกไปขยายพันธุ์เอาไปชำ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ใส่ถุงมือ อยากให้ใส่ถุงมือเพื่อที่จะบ่ให้น้ำใสๆหรือยางเพิ่นน่ะมาโดน โดนมือเราหรือผิวหนังเรานะคะ เพราะมันจะทำให้เกิดอาการคันได้ ลายมันก็เป็นจุดเป็นจุดขาวคือกันกับสาวน้อยปะแปงเลยพี่น้อง แต่ต้นไม้ต้นนี้เพิ่นจะใบเพิ่นจะ เพิ่นเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ <laughs> ถ้าเว้าภาษาพื้นบ้านเราก็ว่าใบเพิ่นจะโกบเข้าเนาะ เพื่อที่จะโชว์ไอ้เกล็ดลายเกล็ดของเพิ่นน่ะ ที่ที่อยู่หลังใบเพิ่นน่ะนะ เพราะว่าเพิ่นจะโชว์ของเพิ่นเอาเองในตรงนั้น เวลานี่แหละเพิ่นจะโชว์ตรงนี้ของเพิ่นนี่ เพิ่นจะโชว์ของเพิ่นเอาเอง ใบเพิ่นจะตีบเข้าลีบเข้า แล้วก็โชว์เกล็ดของเพิ่นนี่ล่ะ ที่เขาเอิ้นเกล็ดมังกรนะคะ นี่ นี่นี่นี่ เห็นบ่ เพิ่นจะเป็นลายเกล็ดคือกันกับเกล็ดมังกรเลย เพิ่นจะโชว์ของเพิ่นเอาเองดอก เพิ่นจะเป็นจั่งซี้ทุกใบนะคะ บ่ว่าจะเป็นใบอ่อนหรือใบแก่ เพิ่นออกมาใหม่เพิ่นก็จะเป็นของเพิ่นแบบนี้ เพิ่นจะบ่กางใบเพิ่นจะบ่กางออกคือต้นไม้อื่น คือต้นอื่นๆนะคะ ตัวนี้ นี่เห็นบ่ <laughs> ไปจับเพิ่นพือออก <laughs> จับเพิ่นกางออก <laughs> เพิ่นก็หุบเข้าคือเก่า <laughs> จับเพิ่นกางออกแล้วเพิ่นก็จะหุบเข้าคือเก่า นี่ทางหลังเพิ่นเนี่ยเห็นบ่นั่น เพิ่นจะโชว์เกล็ดของเพิ่นนี่ล่ะ นี่ก็คือเสน่ห์ของเพิ่นจะมีอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ต้นอันนี้ <laughs> จับเพิ่นกางออกเพิ่นก็บ่กางให้ <laughs> จับกางออกแล้วเพิ่นก็เพิ่นก็หุบเข้าคือเก่า เพราะมันเป็นธรรมชาติของเพิ่นเนาะพี่น้อง ธรรมชาติของเพิ่นออกมาเพิ่นจะเป็นแบบนั้น <laughs> ไปบังคับเพิ่น <laughs> บังคับให้เพิ่นเข้าเพิ่นก็บ่เข้า <laughs> จับเพิ่นกางออกแล้วเพิ่นก็หุบเข้าคือเก่า <laughs> ไปฝืนธรรมชาติของเพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> ที่แรกเห็นก็ว่า เอ๊ะ ต้นไม้ต้นนี้เป็นหยังคือเป็นแบบนี้เนาะ ไปจับเพิ่นกางออก แล้วก็มาสังเกตเบิ่ง อ๋อ ที่จริงอะธรรมชาติของเพิ่นเป็นแบบนี้ เพิ่นจะโชว์ โชว์ด้านหลัง บ่ได้โชว์ด้านหน้า เสน่ห์ของเพิ่นก็มีตรงที่เพิ่นเป็นเกล็ดนี่ตรงนี้ นี่ นี่ เพิ่นจะมี มีเสน่ห์ในตรงนี้ เพิ่นจะโชว์ของเพิ่นตรงนี้นะคะ นี่ ทางหลังเพิ่นนี่ เพิ่นเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดนี่นะคือเกล็ดมังกร ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจที่มีให้บ้านสวนสุทธิชามาโดยตลอดนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เอาต้นอโกนิมาเกล็ดมังกรมาให้ชมนะคะ บ่มีหยังหลายพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ